โบ๊ะสวยครับผมมาดู โบ๊ะบ้าไปดิครับผมมาดู225 บาทนะครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงนะครับผมท่านผู้ชมเลยครับผม สวยๆนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม บึ้มบัมซัมเบ้กันไปเลยนะครับผม big win นะฮะ347 บาทนะครับผมมาดู สวยๆนะครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงนะครับผมโอ้โห วายมาอีกแล้วนะครับผม เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะ6 บาทนะครับผม เอาแล้วจังหวะนี้ scatter มา2ตัวคนดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะท่านผู้ชม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ PG นะครับผมก็มาดูนะครับผมว่าวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้ ผมเอาทุนมาแค่400 บาทนะครับผมคนดูนะฮะก็ ไปดูกันนะครับผมว่าจะได้กำไรเท่าไหร่กันนะคนดูนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะคนดู มาเริ่มที่แบบ10 บาทเลยนะฮะพูดเยอะไปแล้วนะครับผมเสียเวลานะก็ดูไปลุยกัน แล้วเปิดแรกนะฮะวายมาก่อนเลยนะครับผมท่านผู้ชม ยังไงนะฮะ แล้วยังไงเนี่ยครับผมคนดู โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมสวยนะฮะแล้ว scatter 1ตัวนะครับผมก็ ชี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม scatter 2ตัวนะครับผมตัวที่3ว่ายังไงนะครับผมดู แล้วยังไงนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม โอ้โห โบบากันไปนะครับผมท่านผู้ชม แล้วจังหวะนี้ยังไงนะฮะ วายออกมาอย่างนี้นะครับผมก็ดูสวย15 บาทนะครับผม ไม่รู้ว่าฟรีเกมจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ยังไงนะครับผมโบ๊ะ โบ๊ะสวยครับผมมาดู โบ๊ะบ้าไปดิครับผมมาดู225 บาทนะครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไงนะครับผมท่านผู้ชมเลยครับผม สวยๆนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม บึ้มบัมซัมเบ้กันไปเลยนะครับผม big win นะฮะ347 บาทนะครับผมมาดู สวยๆนะครับผม และจังหวะนี้ยังไงนะครับผมโอ้โห วายมาอีกแล้วนะครับผม เอาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะฮะ6 บาทนะครับผม เอาแล้วจังหวะนี้ scatter มา2ตัวคนดู ตัวที่3มาเฉยเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ free game นะฮะคนดู ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมจะได้กี่ตัว3ตัวนะครับผมก็ไปลุ้น free game กันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม8ฟรีนะครับผมมาดู นะฮะ มาดูว่าเราจะได้กี่บาทกันสำหรับ free game นี้นะฮะจะคุ้มหรือเปล่านะครับผม จะแตกโหดสักแค่ไหนนะครับผมสำหรับฟรีเกม แล้วยังไงนะฮะเหลือ3ฟรีฟรีเกมเพิ่งบวกมาแค่18 บาทท่านผู้ชม เอาดีคนดูจะจ่ายแค่นี้จริงอะ <laughs> จ่ายแค่นี้จริงอะเพื่อน บวกไป1สปินนะครับผม โอเคนะครับผม ขอเน้นๆไปรอบสุดท้ายขอเน้นๆไปเพื่อน120ครับผม ไหลอีกไหลอีกเพื่อนไหลอีกนะครับผมนิดเดียว ไอ้ยา177 บาทนะครับผมสำหรับฟรีเกม แหม่ของจริงมาเบ็ด30สักหมุนไป สักหมุนไปจบๆคนดู สักหมุนไปนะครับผมตอนนี้กำไรอยู่ที่400 บาทอยู่เลยนะครับผม ขอสักพันไปวันนี้ไม่ขอเยอะ ไม่ขออะไรมากมายนะฮะ <laughs> ขอสักพันไปนะครับผมมาดู สักพันไป ต้องมาแล้วแหละนะครับผมจังหวะนี้ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้คนดู นิดเดียว มาแล้ว 1,000 มาแล้วนะครับ 1,000 สวยจัดเลย 1,600 บาทครับผมคนดู เว้ย เว้ย โอ้โห315 บาท โอเคนะครับผมก็ถือว่าปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผม มาได้ตอนท้ายนะเป็น30นะครับผมแบบว่าวัดใจเอานะครับผมเพราะว่ามีทุนอยู่800ก็จัดเลย นะครับผมก็ถือว่าได้มา 3,000 เลยนะครับผมดูนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.